สวัสดีครับ Trainer Vic นะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากสาวๆของผมอีกเช่นเคยนะครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่ากางเกงในเร้าใจแฟนนะฮะ เรื่องการแต่งตัวหรือการ grooming ตัวเองก่อนการมีเซ็กเนี่ยสำหรับผมผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ หลายคนบอกว่าอุ้ยแก้ผ้าหมดเลยแก้ผ้าไปเลยจบเร้าใจไม่นะ คือถ้าสมมุติคุณเป็นแฟนกันมานานๆ แล้วคุณบอกคุณแก้ผ้าหมดแก้ผ้าหมดทุกครั้งเนี่ย ไอความตื่นเต้นหรืออรรถรสในเรื่องบนเตียงเนี่ย มันจะจืดชืดลงเรื่อยๆตามกาลเวลา ตอนแรกๆอะมันตื่นเต้นไง คนเรามันยังไม่เห็นกัน พอแก้ผ้ามาโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น แต่พออยู่กันมาสักสามปีห้าปีเนี่ยแก้ผ้ายังไง แก้ผ้าเดินอล่างฉ่างในบ้านยังไงเนี่ย มันก็ไม่ปลุกอารมณ์แล้ว ดังนั้นคุณจะต้องมี prop หรือมีเสื้อผ้าเนี่ยเพื่อมาเป็นตัวที่แบบว่า ทำให้ความรู้สึกจากการมองเห็นของแฟนเราหรือของสามีเราเนี่ยมันเกิดความเปลี่ยนไป มันเกิดการเร้าอารมณ์ทางสายตา มันเกิดการปลุกอารมณ์จากเฮ้ยเสื้อผ้าใหม่ๆ สิ่งล่อตาล่อใจใหม่ๆ ที่มันจะสร้างเสริมให้ผู้ชายของคุณเนี่ยกลับมาตื่นเต้นกับเรือนร่างคุณหรือรูปร่างคุณอีกครั้งนะฮะ อันนี้ไม่ต้องไปใส่ใจเลยนะว่าคุณจะหุ่นดีจะอ้วนจะผอมจะแบนจะบวมหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ ถ้าคุณรู้จักเลือกสีหรือเลือกเสื้อผ้าหรือเลือกกางเกงในชุดชั้นในเนี่ยที่มันแมทช์กับสรีระของคุณหรือบุคลิกของคุณเนี่ยมันก็จะกระตุ้นให้ผู้ชายเกิดอารมณ์ได้โดยง่าย อย่างผมเนี่ยผมแพ้มากเลยเวลาเวลาที่สมมุติถ้าผมมีแฟนนะแล้วแฟนผมใส่ชุดชั้นในใหม่ เป็นสไตล์ที่แบบเฮ้ยมันแปลกตาไป มันเปลี่ยนอารมณ์ไปหรือมันเปลี่ยนบุคลิกเขาให้ดูเป็นอีกคนนึงเนี่ยมันจะเกิดความเร้าใจตื่นเต้นนะฮะยิ่งถ้าแบบ ใส่ชุดชั้นในใหม่มาแล้วจุดเทียนสลัวสลัวจุดเทียนเวียนวนอย่างเงี้ยนะฮะกลายเป็นสองคนมาช่วยกันวนเวียนนะฮะมันจะทำให้เกิดอรรถรสความแปลกใหม่ที่มันเซ็กซี่มันซาบซ่านมากขึ้นอ่ะวันนี้ผมจัดมาห้าอันดับกางเกงในที่ผู้หญิงจะต้องมีนะฮะไม่จำเป็นต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ควรคุณควรจะมีทั้งห้าแบบนี้เลยเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะได้สลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับพอครบเดือนหนึ่งใส่ครบห้าแบบและอีกเดือนอีกเดือนหนึ่งก็ซื้อคอลเลกชันใหม่มาเรื่อยๆนะฮะอันดับหนึ่งที่ผู้ชายไม่ว่าจะเด็กหรือแก่จะรู้สึกตื่นเต้นกับมันนะครับคือกางเกงในลูกไม้นะฮะผู้หญิงบางคนบอกอุ้ยใส่แล้วคันไหมคะใส่แล้วดูแก่ดูป้าไหมคะผู้หญิงอาจจะรู้สึกอย่างนั้นแต่สำหรับผู้ชายเวลาเห็นผู้หญิงใส่กางเกงในลูกไม้เนี่ยมันดูเซ็กซี่ลูกไม้เนี่ยความเป็นลูกไม้ความเป็น ซีทู ของลูกไม้หรือดอกลายดอกลายอะไรที่มันเป็นลูกไม้เนี่ยนะฮะมันทำให้ผู้หญิงดูเป็นผู้หญิงมากขึ้นกว่าเดิมต่อให้คุณอ้วนหรือผอมขาวหรือแทนหรืออะไรก็ตามคุณจะดูเซ็กซี่ในแบบที่เป็นผู้หญิงแบบ feminine แบบดูเป็นแบบเป็นผู้หญิงที่ยั่วยวนอะนะฮะและสีที่ผม recommend เลยนะครับคือสีแดง สีม่วง สีดำนะฮะเวลาคุณใส่กางเกงในลูกไม้และเป็นแดงม่วงดำเนี่ยมันจะทำให้ดึงดูดสายตาผู้ชายให้มองไปที่กางเกงในคุณนะครับโดยเฉพาะสีแดงเนี่ยมันปลุกอารมณ์ทางเพศได้ดีทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยเป็นสีที่เป็นใช้จิตวิทยานะสีที่เวลาเรามองแล้วเราจะเกิดความรุ่มร้อนเราจะเกิดความลุ่มหลงนะฮะดังนั้นคุณไปหาสีแดงสีแดงมันมีหลายโทนแดงเพลิงแดงเลือดนกแดงแอปเปิลแดงมะเหมี่ยวโอ้โหมันมีหลายแดงเลยคุณไปหาแดงที่มัน match กับสีผิวคุณเช่นอย่างถ้าคุณเป็นคนผิวขาวขาวเหลืองหรือขาวอมชมพูเนี่ยคุณใส่แดงไหนคุณก็สวยหมดแต่ถ้าคุณเป็นคนที่แบบผิวแทนหน่อยสีน้ำผึ้งเนี่ยคุณลองเป็นแบบแดงเลือดนกหรือแดงมะเหมี่ยวแดงแอปเปิลที่มันเข้มๆขึ้นมาหน่อยคุณก็จะดูเย้ายวนสายตานะฮะอันนี้ลองไปดูอันดับหนึ่งเลยสำหรับใจผมเลยนะแล้วผมเชื่อว่าผู้ชายหลายคนชอบเหมือนกันคือกางเกงในลูกไม้นะฮะสีแดงวงเล็บสีแดงนะครับอ่ะอันดับสองจากถัดจากกางเกงในลูกไม้คือกางเกงใน see through นะฮะ see through คืออะไร see through คือผ้าที่มันเนื้อบางเบาอ่ะอ่ะแล้วยิ่งถ้าเป็นทรงสามเหลี่ยมบิกินี่อย่างนี้นะคุณคิดดูนะมันปิดอยู่ตรงน้องสาวคุณเป็นสามเหลี่ยมบิกินี่แล้วเวลามันเป็น see through บางๆอ่ะเวลาคุณเดินสมมุติคุณใส่ถอดเสื้อผ้าออกไปเรื่อยๆแต่ชุดชั้นในแล้วคุณนอนบิดอยู่บนเตียงขณะที่เขากำลังลูบไล้หรือโลมเลียหรือเล้าโลมคุณอยู่เนี่ยนะฮะไอความ see through อ่ะมันจะทำให้เขามองเข้าไปเห็นน้องสาวของคุณวับวับแวมแวมวับวับแวมแวมและผู้ชายเนี่ยผู้ชายเป็นเพศที่ตื่นเต้นกับอะไรที่มันวับวับแวมแวมบางคนถ้าแบบเปิดโฉงขึ้นขึ้นมามันหมดความตื่นเต้นแล้วไงมันเห็นแล้วมันเห็นเนื้อแนบเนื้อแนบสายตาแล้วแต่ถ้าเวลามันอยู่ใน ซี ทู อย่างสมมติ ซี ทู สีเนื้อหรือ ซี ทู สีดำอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เห็นข้างในอ่ะมันจะแวบแวมแวบแวมแวบแวมนะฮะแล้วมันจะบิ้วมันจะบิ้วมันจะทำให้ผู้ชายรู้สึกเฮ้ยเฮ้ยเหิมอยากแหวกเข้าไปดูอยากเปิดออกมาดูหรือหรืออยากทำทั้งๆที่อยู่ข้างนอกอย่างนั้นเลยนะครับผู้ชายนะมีบางประเภทนะที่ชอบแบบว่าทำทั้งๆที่ผู้หญิงยังใส่กางเกงในอยู่เลยเพราะอะไรเพราะมันเกิดความตื่นเต้นบางทีฉีกตรงกลางเลยหรือบางทีแหวกออกมาหน่อยนึงแต่ไม่ต้องถอดอย่างเงี้ยนะฮะมันก็สร้างอารมณ์สร้างสัมผัสที่แปลกใหม่ให้คุณรู้สึกตื่นเต้นด้วยตัวคุณจะรู้สึกอุ๊ยทำไมวันนี้แฟนหื่นกว่าเดิมเป็นเพราะอะไรอ๋อเป็นเพราะกางเกงใน ซี ทู สามเหลี่ยมนั่นเองนะฮะไม่ใช่อะไรอื่นนะฮะอ่ะอันดับสองผ่านไปเมื่อกี้อะไรนะลูกไม้ ซี ทู อันดับสามอันนี้ผมชอบมากผมชอบจริงๆคือ G string G string คืออะไรคือบิกินี่ที่ข้างหน้ามันจะเป็นสามเหลี่ยมแต่พอไปข้างๆเนี่ยมันจะเป็นเส้นเดียวเหมือนเส้นสปาเกตตี้อ่ะเป็นเส้นเดียวแล้วพอมันไปถึงข้างหลังเนี่ยมันฟุบเข้าไปในร่องก้นนะฮะมันจะเป็นข้างหลังมันจะเป็นอย่างเงี้ยกากบาทอย่างเงี้ยเข้าไปร่องก้นนะฮะ ถามว่าใส่ในชีวิตประจำวันจะถนัดหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงจะถนัดหรือเปล่าแต่ถามว่าเวลาคุณถอดออกมาแล้วผู้ชายชอบหรือเปล่าผู้ชายชอบยิ่งถ้าสมมุติคุณใส่จีสติงอย่างเงี้ยสมมุติ คุณเขานอนอยู่บนเตียงแล้วคุณกำลังถอดเสื้อผ้าให้เขาดูอยู่เนี่ยแล้วพอคุณหันหลังมาเนี่ยมันจะเห็นแก้มก้นของคุณแบบเต็มๆนะครับยิ่งถ้าใครก้นสวยก้นเนียนก้นมีเนื้อเยอะๆหรือก้นแน่นๆแบบ squat บ่อยๆอย่างเงี้ยเวลาคุณใส่ G-string เนี่ยมันเซ็กซี่มากนะครับแค่ยืนหันหลังให้ผู้ชายดูหรือหันข้างอย่างเงี้ยแล้วก็เอามือลูบๆหน่อยเงี้ยนะฮะผู้ชายก็จะรู้สึกโอ้โหเซ็กซี่เหลือเกินกางเกงใน G-string มันมัดใจชายโดยเฉพาะสาวๆที่แบบรู้สึกว่าบั้นท้ายตัวเองมันเป็นจุดขายต่อให้ใส่เสื้อผ้าบั้นท้ายฉันก็สวยแก้ผ้ามาบั้นท้ายฉันก็สวย หาไว้เลย G-string นะครับแล้วก่อนที่จะทำการบ้านเนี่ยคุณใส่ G-string เดินไปเดินมาให้เขาเห็นในบ้านหรือเขานอนเล่นโทรศัพท์อยู่บนเตียงคุณใส่ G-string เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเนี่ยมันเร้าสายตาผู้ชายแล้วมันจะปลุกอารมณ์ให้เขาอยากทำการบ้านกับคุณนะฮะอันดับสามผ่านไปอันดับสี่อันนี้ผมก็ชอบยิ่งถ้าสมมุติคนไหนเป็นสาวๆหน่อยนะอ่ะอันนี้อ่าถ้าผู้ใหญ่หน่อยนึงอาจจะไม่ไม่รู้สึกสนุกกับอันนี้แต่ถ้าเป็นสาวๆแบบวัยตั้งแต่สิบกว่าจนถึงแบบสามสิบกลางๆอย่างเงี้ยแล้วถ้าคุณยังแบบดูเด็กดูหุ่นดีอยู่เนี่ยคุณใส่แบบนี้ได้พวกกางเกงในแบ๊วๆกางเกงในแบ๊วๆที่ทรงเหมือนแบบเด็กสาวอะกางเกงในที่แบบเป็นผ้าฝ้ายนิ่มๆอะไม่ใช่ลูกไม้ไม่ใช่ ซี ทู ไม่ใช่ G-string แต่เป็นกางเกงในเต็มตัวที่เป็นผ้าฝ้ายนิ่มๆเป็นลายสตรอเบอรี่ลาย ดอกไม้ลายอะไรที่แบบสีชมพูสีฟ้าอ่อนสีสันสดใสปาสเทลอย่างเงี้ยนะฮะเฮ้ยมันปลุกอารมณ์ได้เหมือนกันนะครับผมเคยมีแฟนคนหนึ่งชอบใส่กางเกงในอย่างเงี้ยแล้วเขาจะเป็นคนที่แบบชอบสะสมกางเกงในลายสตรอเบอรี่มาก บางตัวมีโบเล็กๆอยู่ข้างหน้านะฮะเออบางทีเราเราดูอ่ะเราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันตลกมันขำมันแบ๊วแต่ในสายตาผู้ชายโดยเฉพาะผู้ชายที่แบบชอบแอนิเมะชอบแอนิเมะชอบญี่ปุ่นชอบดูหนัง เอ วี ญี่ปุ่น เป็น feel โอตาคุหน่อยๆเนิร์ดหน่อยๆหรือเป็น feel แบบเพย์บอยก็ได้แต่แบบ feel ที่แบบชอบผู้หญิงน่ารักอ่ะผู้หญิงน่ารักผู้หญิงคิคุออดแพ็กเกจออกมาแล้วคุณใส่กางเกงในแบบแบ๊วๆน่ารักเป็นสตรอเบอรี่เออมันปลุกอารมณ์ปลุกอารมณ์โอตาคุ <laughs> มันปลุกอารมณ์แบบความความที่แบบเป็น Japanese เป็นญี่ปุ่นเนี่ยแล้วมันเร้าใจได้ดีนะฮะมีติดบ้านไว้สักตัวหนึ่งก็ได้อะต่อให้คุณอายุเยอะแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณยังแบบหุ่นดีรูปร่างดีแล้วไอ้ใส่กางเกงในแบ๊วๆแล้วยังดูน่ารักอยู่อะบางทีเอามาเล่นเกมกันได้เล่นเกมคอสเพย์แล้วมันจะปลุกอารมณ์นะฮะอ่ะพูดถึงเกมคอสเพย์นะผมจะบอกเลยผมมีสอนอยู่นะฮะในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Best Secret Western Style สายฝอหรือ Best Secret สายฝอเนี่ยนะฮะเป็นการที่ผมเอาเทคนิคฝรั่งมาใช้แล้วในบทเรียนหนึ่งในคอร์สเนี่ยจะสอนเรื่องการแต่งกายคอสเพย์คอสเพย์คือทั้งอนิเมะทั้งแต่งเป็น superwoman ทั้งแต่งเป็นแม่มดเป็นยั่วสวาทเป็นอะไรเงี้ยเพื่ออะไรเพื่อเราจะเอามาสร้างความตื่นเต้นในเรื่องบทรักบางคนที่ไม่เคยแต่งคอสเพย์มาก่อนหรือไม่มีไอเดียพวกนี้มาก่อนเนี่ยเข้ามาเรียนในคอร์สเนี่ยผมจะมีตัวอย่างให้ดูด้วยอะถ้าคุณอยากแต่ง feel เป็น maid ฝรั่งเศสต้องเลือกชุดแบบนี้อยากแต่ง feel เป็นนักเรียนต้องเลือกชุดแบบนี้อยากแต่ง feel เป็นอาชีพต่างๆเช่นพยาบาลทหารชุดจะต้องเป็นแนวนี้คอสเพย์แนวนี้แล้วจะทำให้ผู้ชายแบบ ตื่นเต้นและเกิดอารมณ์นะฮะอยากเรียนรู้เทคนิคพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใช้ปากเรื่องท่ารักเรื่องการเลือกสถานที่หรืออะไรก็ตามเนี่ยผมมีสอนอยู่ในคอร์สใหม่ล่าสุดนี้เลยนะฮะ Best Secret สายฝอนะฮะสนใจทักไลน์แอดด้านล่างมาได้นะฮะมาบอกว่าโค้ชหนูอยากเรียนคอร์สนี้ตอนนี้ลดราคาอยู่ราคาพิเศษสำหรับหนึ่งร้อยคนแรกเท่านั้นใกล้เต็มแล้วนะครับอ่ะมาถึงข้อห้าข้อสุดท้ายนะครับกางเกงในแบบที่คุณไม่เคยเชื่อมาก่อนว่าจะมีผู้ชายบางประเภทเนี่ยตื่นเต้นและเกิดอารมณ์คือกางเกงในป้า กางเกงในคุณป้าเป็นยังไงกางเกงในคุณป้าคือพวกกางเกงในที่มันเต็มตัวมันใส่ขึ้นมาถึงสะดือถึงเอวอย่างนี้เลยอะแล้วเป็นกางเกงในเต็มตัวเฮ้ยมันแปลกนะคือคือผมเคยเกิดขึ้นกับตัวเองนะฮะเคยไปเจอสาวคนหนึ่งแล้วเขาใส่กางเกงในคุณป้าเนี่ยแต่มันเป็นสีเนื้อนะแล้วพอดูแล้วเออมันเกิดอารมณ์เซ็กซี่มันยั่วยวนอย่างประหลาดทั้งที่เป็นกางเกงในที่เขาใส่เพื่อแบบจะเก็บพุงใส่เพื่อแบบรัดรูปร่างเพื่อจะแบบบิดปิดบังจุดซ่อนเร้นอะไรเงี้ยนะฮะแต่พอเราเห็นพอเขาถอดออกมาด้วยบุคลิกเขาเป็นคนอวบผิวขาวแล้วมีความรู้สึกว่ามีน้ำมีนวลอะแล้วพอไปใส่กางเกงในที่แบบเอวสูงมีขาสั้นหน่อยๆเป็นกางเกงในทรงที่ผู้หญิงเขาจะเรียกกันว่ากางเกงในคุณป้านั่นแหละ เฮ้ยมันเซ็กซี่อย่างประหลาดอันนี้ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายจะชอบทุกคนนะเคยดูหนังเรื่อง Bridget Jones Diary ไหมที่ มีฉากหนึ่ง love scene แล้ว Bridget Jones กำลังจะ love scene กับพระเอกฮิวแกรนต์น่ะแล้วถอดมาเป็นกางเกงในคุณป้านั่นน่ะมันมีผู้ชายอย่างนั้นมันมีจริงๆที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยกางเกงในแบบนั้นมันเซ็กซี่แต่มันก็ต้องอยู่ที่บุคลิกของผู้หญิงด้วยว่าอ่ะอย่างถ้าสาวอวบใส่อย่างนั้นนะผมว่าเฮ้ยมันเซ็กซี่น่ามองดีเหมือนกันนะมันมันให้ความรู้สึกแปลกตาไอ้ความแปลกเนี่ยบางทีมันสร้างความตื่นเต้นมันสร้างอารมณ์ทางเพศให้เราได้โดยไม่รู้ตัวอ่ะใครอยากปรึกษากับผมเรื่องทางเพศเรื่องบนเตียงปัญหาความรักอะไรก็ตามนะครับทักผมมาได้ที่ ไลน์ แอดด้านล่างนี้นะครับ แอท เทรนเนอร์วิก นะฮะหรือใครอยากปรึกษาเพื่อนผู้หญิงด้วยกันนะครับมีกลุ่มที่ชื่อว่า Secret Room Plus นะครับทักมาที่ ไลน์ แอดนี้เหมือนกันละมีค่าเข้ากลุ่มนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้หรือใครอยากเรียนคอร์สออนไลน์นะฮะ Best Secret Western Style สายฝอก็ทักมาที่ ไลน์ แอดนี้เหมือนกันวันนี้ฝากไว้เท่านี้หวังว่าคุณจะได้เคล็ดลับในการเลือกกางเกงในไปใช้เล่นสนุกกับแฟนในสุดสัปดาห์นี้นะครับแล้วเจอกันครับ